วัดนี้สวยงาม วัดนี้สวยงามครับ อ๋อ เจ้าคณะตำบลบ่ อ๋อ <laughs> ครับ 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 โอ้ มาแต่อุบลคือกัน มาแต่อุบล โอ้ มื้ออื่นว่าสิมาผิดมื้อเนาะ แม่น มันมาก่อน โอ้ เสียดาย โอ้ พร้อมเพล ถวายเพล อ๋อ <laughs> เพิ่นก็เปิดงามเนาะว่ะ อ๋อ อ๋อ นี่เนาะ กำลังสร้างกุฏิเพิ่ม มื้ออื่นมีผ้าป่าจากจังหวัดอุบลมา มาวัดนี้
ทำกันประสานกันแต่ก่อนโควิด
แต่ก่อนโควิด 2-3 ปีที่แล้วเนาะ
แม่น ได้มาถวายแต่ปีแรก มารอถ้าเดือนนึงครับ มาถวาย พอดีโควิดมาแล้วหยุดเลย
หยุดเลย มาบ่ถืกมื้อ ถ้ามามื้ออื่นนี่พอดีเนาะ ผ้าป่าจากอุบลมาพอดีเลย อ๋อ โดย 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 แม่น อยู่จังหวัดอุบลเลย ในจังหวัด มาเที่ยว เที่ยวมาแต่วันที่ 2 ข้ามปากเซครับ แม่น ข้ามปากเซ ช่องเม็ก ข้ามปากเซก็ขับรถเที่ยวมาเรื่อย เปลี่ยนก็สิกลับปากเซนี่ สิเข้าสาละวัน เข้าสาละวัน เข้าเซกอง อัตตปือ แล้วก็ปากซ่อง แล้วจั่งสิปากเซ จั่งสิออกเมือบ้าน มาแต่วันที่ 2 ครับ ครับ ก็ โอ้ เสียดายมาบ่ถึกมื้อเนาะ โอ้ เสียดาย เสียดาย
ไปพักอยู่สวรรค์เด้ แล้วก็กลับมาใหม่
ครับ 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 โอ้ ครับ ครับ อ๋อ ครับ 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 เดี๋ยวมีโอกาสครับ ครับ มาเที่ยวสวยงามครับ